ต่างๆที่จะมีอยู่อ่ะอืม
อันนี้อันนี้อย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าคนดูรู้สึกหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายอุณหภูมิติด หมายถึงว่าดูแล้วมันจะแบบร้อนๆนะพี่เหมือนแบบผมไม่รู้ว่าพี่ไป make up หน้าดาราให้มันมันๆด้วยหรือเปล่า <laughs> คือดูแล้วมันจะเหนียวเหนียวอ่ะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน มีมีมีแบบอะไรลึกซึ้งไหมฮะ
จริงๆพอมานั่งคิดจริงมันอาจจะไม่รู้สึกคือจริงๆมันเป็น
หรือพี่ไม่เปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกคือเราไอ้นี่คือเราบังคับคือคือเราเราบังคับตากล้องเราให้เซตไฟรอบหนึ่งสำหรับถ่ายทั้งซีนคือคือเขาจะล้อกันในกองว่าเราแบบว่าถ่ายสามร้อยหกสิบองศา
อ่าอ่า
คือหมุนกล้องไปได้ตลอดอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันทำให้เราไม่ค่อยพักก็คือว่าถ่ายไปเรื่อยๆคือนักแสดงไม่ค่อยได้เบรกเลยคิดว่ามันน่าจะมาจากนั้นบางทีไม่ไม่ให้ makeup เข้ามาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย <laughs> แบบว่ารอแล้วเหงื่อออกจริงๆอ่ะ
เออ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  เพราะว่าทุกทุกครั้งที่ไปห้องสายป่านผมจะรู้สึกมันร้อน ด้วยอะไรก็ไม่รู้ว่ามันมันมันร้อนมันเหมือนกับมันมันไม่เออมันคงไม่มีแอร์ด้วยแหละแล้วมันก็คงมันคงร้อนจริงปีเก้าเจ็ดมันคงร้อนผิดปกติอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ
ไม่มีตังค์จ่ายค่าแอร์ไง
อ่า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  อ่าตอน ตอนเลือกนักแสดงที่จะเลือกอนันดา เคย ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นเรื่องไฮโซมันสร้างไปถึงไหนแล้วหรือเงี้ยแต่ว่าเราเราเรามี worry เรื่องนี้ไหมว่ามันอาจจะแบบ ซ้ำหรือว่ามันอาจจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราทำไมยังถึงเลือกเขา
คือคือคือคิดอยู่บ้างนะเออคิดอยู่บ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ติดเพราะว่า กับตัวหนังเรื่องนี้คือกะจะเปลี่ยนลุคอนันดาอยู่แล้วคือให้โกนหนวดแล้วก็เป็นลุคแบบ แบบแนว banker อะไรอย่างเงี้ยคนทำงานธนาคารแล้วก็ แล้วก็เรารู้สึกว่าคือตัวหนังเองกับไฮโซคือธีมหลักที่มันเล่าเนี่ยมันมันมันคนละมันคนละอันกันแล้วสไตล์มันจะมันจะไม่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพอคุยกับอนันดาจริงๆเราก็นั่งทำงานกับเขาคือเรารู้สึกว่าเขาเหมาะกับที่จะทำบทนี้จริงๆเออแล้วก็แล้วก็เขาร่วมมือคือคือเหมือนกับว่าคุยกันเยอะอะคุยกันเยอะเรื่องตัวละครซึ่งซึ่งเราว่ามันหายากมากกับนักแสดงไทยในระดับนั้นที่จะมาที่จะมาทุ่มทุ่มเทตัวเองขนาดเนี้ยอืม
แต่แต่ไม่แน่ใจว่าเคยแบบมองคนอื่นหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะไม่ต้องบอกชื่อก็ได้หมายถึงว่าหรือว่านี่คือ choice แรกเราก็ก็เอาคนนี้เลยหรือเปล่าเพราะว่า ใช่เวลาแบบเราพูดถึงบทลูกครึ่งเราก็จะเราก็จะนึกถึงเขาคนแรกแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าแบบ จริงๆแล้วมีคิด
เคยเคยเคยคือจริงๆเพราะหนังเรื่องนี้จริงๆคือไม่ได้คือคือจริงๆมีมีในใจมามามาหลายปีแล้วเหมือนกันคือจริงๆตอนที่เพิ่งคิดหนังเรื่องแรกๆจริงๆอยากได้อ่า ไอ เลกับแอนทองประสมมาเล่น แต่ว่าพอเราสร้างจริงๆแล้วมันมันเราต้องเปลี่ยนเป็นวัยสี่สิบแล้วแหละ ไม่ใช่วัยสามสิบก็เลย ก็เลยไม่สามารถไม่สามารถที่จะ cast ได้อ่ะอืม
อ่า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  เมื่อกี้นั่งคิดพี่เร เราไปเนปาลมาเพิ่งกลับอะไรเงี้ย ไปไปถ่ายรายการมา คุณพ่อโดดโอเคครับ
อืม
ก็อ่าเมื่อกี้จะถามอะไรอ่าเรื่องเพลงอันเนี้ยน่าสนใจอย่างที่ ผมว่าทุกคนจะมี playlist ของตัวเองอ่ะ
อืม
เออสมมุติว่าเมื่อวานผมเพิ่งดูอีกเพิ่งดูอีกรอบแล้วแบบก็นั่งเช็คว่าแบบปีเก้าเจ็ดมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้ที่มันจะติดตัวกับเรามันจะเป็นแบบ Tic Tac Toe
อ่า
เจ อาร์ Void อะไรเงี้ย Mission four Project อะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
หรือว่าอะไรวะวง อะไรนะแก๊งโฟอะไรเงี้ยเออทำไมพี่ลีถึงไม่เลือกกรุ๊ปนั้นแต่เลือกเพลงกรุ๊ปนี้
อ่า
หรืออะไรเงี้ยคือคือ range มันคงกว้างมากฮะแล้วอะไรทำให้เราเลือก
อืม
ทิคิโร่
อืม
อ่ะมีปุ๊กกี้แถมเพลงหนึ่งแต่ว่าที่เหลือจะเป็นเพลงเก่าหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าใช่
ครับ
ไม่คือเราไม่ได้แบบ เราก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะไปหาเพื่อที่จะหาเพลงที่อยากจะมาใช้ในหนังคือคือแต่หลักๆคือเหมือนเราเรา เราสนใจพวกเพลงที่มันมีโซโล่
อืม
อ่าที่มันน่าสนใจคือโซโล่เพลงในในแต่ละเพลงเราสำหรับเรามัน มันมันสะกิดอะไรในใจที่แบบเฮ้ยเราเราเราชอบเพลงนี้เพราะโซโล่ก็เลยเลือกตามนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยหรือหรือพอฟังฟังไปเรื่อยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไอ้เพลงนี้มันคือ mood ที่เราอยากจะได้ในหนัง คือบางทีพวกเนี่ยเราเคยลองหลายแบบแบบไอ้พวกฝันดีฝันเด่นก็เลยลองใส่ดูนะอะไรเงี้ยคือคือแต่มันก็จะแปลกๆออกมาอะไรเงี้ยเออแต่ก็ลองลองหลายหลายเพลงมากๆเลยอะโดยเฉพาะไอ้
เคยลองใครบ้างอ่ะเคยลองใครบ้างเช่นฝัน
ฝันดีฝันเด่นก็มีอยู่ช่วงนึงแล้วก็มีไอ้จริงๆตอน เอ็ม วี ของปุ๊กกี้จริงๆก็เคยใส่แซมแบงค์
อ๋อ
อยู่
อะไรวะนั่นเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพลงช้าเป็นเพลงช้าของเขาเออแต่ว่าถอดออกตอนหลังเพราะว่ามันมันเป็นเพลงจากปีสี่หนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อผิดผิด
มันผิดปีก็เลยแบบว่าก็เลยถอดออกไปใช่จริงๆชอบเพลงนั้นมากเลยมันคือเพลงซึ้งของแซมแบงค์เออใช่ใช่เพลงนั้นแหละอืม
อ๋อ ผมอยากได้อะไรวะนะครับ พูดก็ไม่ดีครับ แล้วก็ อ่าแล้ว